สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ดิฉันนางสาวเฉลิมขวัญขันธโส นักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียน anubansisaket วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป.2 ทุกคน คุณครูจะมาสอนทักษะการทรงตัว เรามาเรียนรู้กันได้เลยนะคะ การทรงตัวท่าที่ 1 เริ่มจากการยืนตัวตรง ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทุกคน เอามือเท้าสะเอว ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า ส้นเท้า ดีดขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นับ1 ถึง 10 แล้วยกลงนะคะ เหมือนคุณครูทำให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอครบแล้วก็ลงนะคะสำหรับท่านี้นะคะ เป็นการทรงตัวขาเดียวนะคะ นักเรียนชั้นป.2 ทุกคนค่ะ นักเรียนตอนแรกยืนท่าตัวตรงก่อนนะคะ ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า สายตามองตรง เริ่มจากกางแขนออกค่ะ กางแขนทั้งสองข้างของนักเรียนออกนะคะ แล้วก็ยกเท้าข้างที่ถนัดหรือไม่ถนัดของตัวเองที่คิดว่าสะดวก นับ1 ถึง 10 นะคะ พอนับครบเสร็จแล้วให้เปลี่ยนข้างมาอีกข้างหนึ่งนะคะ เริ่มนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอครบ 10 แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ นับเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การทรงตัวท่านี้ก็สืบเนื่องมาจากท่าที่แล้วนะคะ ก็คือท่ายืนขาเดียว ให้นักเรียนปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะ ยกขาขึ้นนะคะ เท้าที่ถนัดขึ้น ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้านะคะ แล้วให้นักเรียนก้มแตะนะคะ แต่เป็นการทรงตัวขาเดียวใช้มือข้างที่ถนัดแตะ 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 5 เซตนะคะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 สำหรับท่านี้นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน สำหรับการเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทรงตัว คาบหน้าคุณครูจะให้ทบทวน แล้วกลับมาสอบ เจอกันคาบหน้า สวัสดีค่ะ